สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางแม ชาแนลนะคะ นางแมได้ดูข่าวจากทางเมืองไทยค่ะ ขอส่งกำลังใจให้กับคนไทยทุกทุกท่าน ขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยค่ะ หวังว่าเหตุการณ์บ้านเมืองของเราจะดีขึ้นในเร็ววันนี้นะคะ วันนี้นำความฝันของคนอื่นที่มาจากกลุ่มทำนายฝันที่อยู่ใน Facebook มาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฝันแรกเลยนะคะ ผู้หญิงฝันว่าได้ไปซื้อขนมแล้วแม่ค้าแนะนำกาแฟแบบชงให้ บอกว่า 6 ขวด ขวดละ 100 ในฝันได้ซื้อจำนวน 6,100 บาท ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นเครื่องบินและเห็นตัวเลขอยู่ท้าย คล้ายจะเป็นเครื่องบินของประเทศลาว มีหมายเลข 61 ฝันต่อมานะคะ คุณยายฝันเห็นตัวเลข 681
ต่อมานะคะ ผู้หญิงมีสองความฝัน ฝันว่าได้ล้างเท้าตัวเอง และฝันว่าขับรถทั้งคืนเลย รถที่ท่านขับในฝันทะเบียน 7802 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นเด็กผู้ชายขาวๆอ้วนๆ เขาวิ่งแล้วชี้ไปที่ทะเบียนรถของท่าน รถของท่านที่ฝันถึงทะเบียน 7480 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าเข้าไปในป่า แล้วเจอกับงูแม่เบี้ยสองตัว จากนั้นจึงวิ่งหนี ระหว่างทางได้เจอเห็นศพของผู้ชายถูกหั่นเป็นท่อนๆ และเห็นมีตัวเลข 85 และ 41 อยู่ที่หน้าของเขาด้วย ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ามีคนมาขโมยรถกระบะ ในฝันได้ตามหาและได้รถกลับมา รถของท่านที่ฝันถึงทะเบียน 3829 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองเสียชีวิต และได้จัดงานศพ เมื่อจัดงานศพผ่านไปแล้ว 10 วัน ท่านผู้ฝันกลับฟื้นขึ้นมา ความจริงท่านผู้ฝันท่านยังสบายดี ท่านเกิดพ.ศ. 2542 อายุ 26 ปี ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ามีคนบอกให้ซื้อลอตเตอรี่หมายเลข 442 ท่านผู้ฝันบอกเพิ่มเติม ก่อนที่จะฝันแบบนี้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ หมายเลขท้าย 242 อีกด้วย ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ามีคนบอกหมายเลข 941 และอีกฝันหนึ่งยังฝันว่าได้ไปที่บ้านของคุณตาเลขที่ 10/4 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าพี่ที่อยู่ต่างประเทศโอนเงินเข้ามาในบัญชีจำนวน 5 ล้านบาท เขาบอกว่าเขาสั่งซื้อข้าวสารเพื่อที่จะเอามาส่งที่บ้านเลขที่ 9/1 132-12 จากนั้นท่านผู้ฝันเมื่อกลับมาถึงบ้าน เห็นมีข้าวสารกองอยู่หน้าบ้านจำนวน 5 กระสอบ พี่ที่ฝันถึงเขาอายุ 59 ปี เลขท้ายบัญชีจริงๆของท่านผู้ฝันคือ 4122 ต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ามีแมวมาคลอดลูกอยู่ที่บ้านและได้คลอดมา 2 ตัว และชีวิตจริงท่านผู้ฝันที่บ้านมีแมวแต่ทำหมันแล้ว บ้านที่ฝันถึงเลขที่ 40/1024 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองได้จับปิงปอง เห็นปิงปองมีหมายเลข 127 หรือว่า 157 ในฝันท่านมองที่เลขปิงปองไม่ค่อยชัด ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองเห็นเพื่อนสมัยรุ่นมัธยมได้เล่นเกมและได้คะแนน 19-90 จากนั้นยังฝันต่อว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์ข้ามถนน แล้วถูกรถใหญ่ชนอัดเข้าไปที่กอไผ่ เพื่อนที่ฝันถึงเขาเกิดพ.ศ. 2536 รถที่มาชนไม่ทราบเป็นรถของใคร ท่านผู้ฝันมีรถตัวเองทะเบียน 3652 คนฝันอายุ 31 ปี มานะคะ สามีภรรยาฝันคืนเดียวกัน ภรรยาฝันว่ามีผึ้งบินมาเกาะอยู่ที่มุ้งที่บ้านเยอะมาก บ้านเลขที่ 206/209 ส่วนสามีฝันว่ารถตัวเองเบรกไม่อยู่ รถที่ฝันถึงทะเบียน 6430 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองได้ขับรถเพื่อน แล้วเกิดอุบัติเหตุ รถไม่เข้าโค้งพลิกคว่ำหลายตลบเลย รถของเพื่อนที่ฝันถึงทะเบียน 233 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงมีสองความฝัน ฝันเห็นหมายเลขเรียงกันเป็นชุดคือ 22 33 และ 44 และอีกฝันหนึ่งฝันว่าตัวเองเป็นสิว สิวหัวใหญ่ บีบออกมาแล้วมีหนองเยอะมาก คนฝันท่านอายุ 43 ย่าง 44 ปี ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าผู้ใหญ่บ้านผู้หญิงเขาตรวจฝันให้ และจู่ๆเขาก็พูดขึ้นบอกว่าหมายเลข 005-50 เป็นตัวเลขที่พระธุดงค์ให้มานะ ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองจัดบ้านใหม่ จากนั้นจึงได้ไปถามซื้อบ้านของคนอื่น แต่เขาไม่ขายให้ บ้านที่ฝันถึงว่าจะซื้อเลขที่ 90 ส่วนบ้านของท่านผู้ฝันที่ฝันว่าจัดใหม่เลขที่ 50 ฝันต่อมานะคะจะเป็นความฝันสุดท้ายของคลิปนี้ที่นางแม่ได้เล่าค่ะ หญิงฝันว่าไปกับสามีแล้วเห็นงูเลื้อยผ่าน รถที่ขับในฝันทะเบียน 871 ท่านผู้ฝันบอกเพิ่มเติมท่านมีมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งคือทะเบียน 1294 แนวทางตัวเลขจากความฝันเป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะ นำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังขอขอบคุณทุกๆการสนับสนุนค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ